มาเบิ่งข้าวพี่น้องเอ้ย ข้าวนึ่งข้าวมื้อเช้านี้นะคะ สุกแล้วบ่ ใกล้สิสุกแล้ว เดี๋ยวสาวเดือนกลับด้านจักหน่อยเด้อ นี่กลับด้านจักหน่อยพี่น้อง นี่นะคะ ผู้เฒ่าว่าให้มันอ่อนๆ จักหน่อย ให้อ่อนๆ จักหน่อยว่าซั่นบ่า อ่ะ มาเบิ่งกับข้าวเฮาสิได้หยังมื้อนี้ ได้หยังเนาะมื้อนี้เนาะ กับข้าวกับปลา ผักบุ้ง ผักบุ้ง ไก่ ได้ผักบุ้งได้ไก่พี่น้อง มา เดี๋ยวอันดับแรกก็สิเอาข้าวมาส่ายก่อนเนาะ นะคะ ส่ายข้าวใส่น้ำก่อนเฮา แม่บ้านสายจวด ส่ายข้าวพี่น้องนะคะ หัวปลี ซุปหัวปลีเด้อพี่น้อง ซุปหัวปลีแบบบ้านๆ เนาะ อันนี้ข้าวเย็นเอาไว้ถ้าอุ่นกินอีกเนาะ ไว้อุ่นกินอีกพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว ข้าวเย็นไว้อุ่นมื้ออื่นเนาะ นะ เรียบร้อยนะคะทุกคน สวัสดีจ้า